โมดิว โมดิวเอาไว้ติดโมดิว เอาไว้กันน้ำ ไว้กันน้ำทะเลกิน ท่อไฟเบอร์ ท่อ double duplex double duplex หมายถึงท่อสแตนเลสบวกเหล็กอย่างละครึ่ง ไม่ใช่สแตนเลสร้อยเปอร์เซ็นต์สแตนเลสบวกเหล็ก เขาเรียก double duplex ท่อไฟเบอร์ ต่อ double duplex มีแต่ท่อเต็มอึ้งตึงอยู่ หาบ่องเดือนบ่มีมีแต่แนวเดียว ส่วนกูส่วนมึงอยู่ <laughs> ดูเอาพี่น้อง